เลย เธอคนเก่ง
สองห้าร้อยหนึ่งร้อยบาท
โอเค
อ๋อเฮ้ยกินดีๆสิ
เข้าไปใกล้ๆมันหน่อยดิใกล้ๆหน่อยค่ะ
กินดีๆสิ
มานี่หน่อยหลบจักรยานหน่อยเด้อ หลบมาหลบมาอ่ะ เอามาตรงนี้เชิญมามาใกล้พี่ยิ้มก่อน
ตัวนี้ดื้อไม่กิน ไม่กิน
ไม่กินนะอ่ะไปตรงอื่นไป เชิญมานี่เชิญเชิญ ไม่กินไม่กิน พาไปตรงอื่นมา ตรงนี้ก็ไม่กิน
แล้วตัวไหนล่ะ อ๋อพอไป ไม่ได้จำผิด เขาให้เอากระมัง เก็บไม่ได้ โอ้ย โอเค
ดูสิ
เก็บได้แล้ว
เทไป มาแบ่งกันเทนะแบ่งกันให้นะ
เอาไปสองอัน
เอาไป
อ่ะเทไป
ไปไปเชิญ
อ่ะคนละลายนะไปเร็ว
น้องอย่าลงน้ำนะ
พี่หยกดูน้องดีๆ จับน้องดีๆ
ๆอ่ะนี่เทเท
น้องจะใช้มือก็ได้แหละแต่พี่ใช้มือ
อ่ะใส่ไปเลยพร้อมกันเลย ใช้มือได้อย่าค่อยล้างค่ะ
มันจะได้หมดหมดเอาเป็นกำๆเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
เทได้ไหม
ได้ได้
เทไปเลย เท
หมดแล้ว
หมดแล้วเลยอ่ะอืม
หมดอะไรไม่มีบนโลก
หมดแล้ว
ไม่ไม่มีอะไร ก็เปิด เวลาตกน้ำถึงแน่ ใช่เหรอว่าอะไร
อืมนมเนี่ยให้ใครอ่ะ ให้เธอกินเปล่า <laughs>
ต้องคนกินหรือเปล่าไม่ใช่
เดี๋ยวลองหาดูดินมสัตว์ที่ไหน กินนมอ่ะ
ให้กระต่ายก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
น้องอย่าป้อนทางจมูก
อ่ะเข้าไปใกล้ๆอ่ะยิมพาน้องเข้าไปใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อนให้ก็ได้
อืม อืม
เฮ้ยจะกินฝาแล้ว โอ้ย
ยิ้ม กินใหญ่เลยเว้ย
จะกินฝาอยากกินฝาอยากกินฝาอยากกินฝา เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมันกินฝา
เหรอ
ก็เออเออเออ อ่ะน้อง โอเค อย่าอย่ากลัวอย่ากลัว
ไม่กลัวไม่กลัว
ห้ามกลัวนะ
อืม
ถ้าอยากรักสัตว์ก็ห้ามกลัว โอเคโอเคนะคะ น้องเอาตัวไหนก็ได้ น้องเอาตัวข้างบนดิยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวพี่เอาตัวข้างบน ระวังกระต่ายกัดด้วยนะ ไม่กัดหรอกเราก็ปล่อยอยู่แล้วเรา เอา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  น้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไป
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เก่งมาก
เราวางไว้บนพื้นไปเลยอ่ะมันก็ได้ แป๊บนึง อันนี้มันเอาไปทำอะไรอ่ะ แป๊บนึงพี่ไปเอา ไม่มีก็ไม่มี
ให้มีแกะเลยลูก อืม นี่ไง จุดให้อาหารไก่อ่ะเร็ว
พ่อหนูแกะไม่ได้ อันนี้หนูแกะไม่ได้ สบายสบายดีจังเลยอย่าแย่งกันอยู่วะ อย่าแย่งกันโอ้ยอย่าแกะมือ
นี่ไงเทให้ให้ balance ดีลูกอ่ะ
ตกตายเลย
อ่ะให้ให้เชอเทด้วย
น้องน้อง จับจับมือพี่นะ น้อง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 ไม่กลัวหรอกพี่อยากกลัว
<laughs> อ่ะ
แล้วพอ ตาพี่อู้พอแล้วพอแล้ว น้องระวัง
เทไปเลย
โอ้ยจะเหยียบกันทำไมเนี่ย
เทไปเลยเทไปเลยเทหมด
เป็นหนูเอะอะก็คือไปทางนั้นอะ
มาเปลี่ยนที่บ้างอ่ะ โหตรงนี้อ้วนมากเลยอ่ะ
แย่งกันนะจ้าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันหลาย
อย่าแย่งกันหลาย
เด้ออย่าเด้อ เฮ้ยอย่าแย่งกันสิวะ เข้ามา ไปไปทางนั้นนั่น สบายดีใจ สบายสบายดีจังอย่าแย่งกัน อย่านะ น้องๆเอาสูงสูง จับจับมือพี่แล้วไป
เทเลย
ไปกันต่อเฮ้ยพ่อพ่อพ่อเฮ้ย บักฮานั่นแน่
ปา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 
เบ้เป็นไรอ่ะ
ไปต่อไปต่อ เวลาจะหิวแล้ว
อ่ะค่ะ โอ้ เอออย่าแย่งนี่น่ากลัว อ่ะตามน้องอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วน้องทำไปเลยไปเลย เอาให้หมดเลย
เทเลยเทเลย ไปไปทิ้ง ไป ไปไปฐานต่อไปเร็วไป มาเล่นโหน โหนนี่กันเร็ว เยี่ยม พักก่อนพักการให้อาหารก่อนเดี๋ยวให้ค่อยให้ต่อ ไปไอ้ มาเชิญ
ไม่หมดยัง
มึงเชิญฝากพี่ยิมก่อน
อะไรเหลือจะผัก
ขอขอฝากหน่อย
ให้ให้กับอะไรล่ะให้ตัวอะไร
ขอฝากหน่อย
ฝากก่อนฝากก่อนเออ อ่ะ กล้าให้เปล่า กล้าให้เปล่า ยิ้ม
ลองดูก่อนนะ
ให้แผ่นใหญ่ๆดีให้แผ่นใหญ่ๆจะได้มีที่จับ ให้แผ่นใหญ่ๆให้ให้เชอหยิบแผ่นใหญ่ๆจับไปปลายอ่า ไม่ใช่โยน เออโยนก็ได้แล้วแต่เก่งมาก
น้องหยิบ
อืม
เราค่อย
อ่า เอ้ยมีแอคมีแอคท่าด้วย อ้าวให้เร็วเร็ว น้องเชอพี่ยิมพาน้องเชอเดินขึ้นบันไดตรงนู้นนะเออแล้วก็มาเสร็จที่ตรงนี้นะ
แต่ว่าแต่ว่าน้องจะ
อ่า
ปีนกระข่ายเอา
อ่า
โอ้ยแต่ปีนไม่ได้ต้องขึ้นบันไดเองเชอ
อ๋อได้ได้ได้
ไม่น้องน้องเชอปีนได้
ปีนก็ได้ ไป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 เลย ทำได้อันนี้ปล่อยเลย
ยิ้มดูน้องดีๆนะ จับมือน้องด้วย โอ้เก่งเว้ยเฮ้ยปีนเลยเฮ้ยเอา เอาระวังตรงนี้ เอาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น น้องมันน้องมันดูสะพานได้ไหม เอาจับมือน้องด้วย น้องกล้าไหมน่ะ กล้าไหม รอน้องด้วย เหนื่อยยัง
มาแท็กเร็ว เออ
เออมา
มาแท็กกันนะ เออ
อยากปั่นจักรยานอ่ะ
เอากินน้ำ
คิดมาพักผ่อน
น้ำน้อง
หาพักก่อน
พี่พี่อยู่ไหน
โอนมา
เห็นไหม
ยิ้มยิ้มนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อตอบเร็ว ตอบหน่อย
เราจะไประบายสี
ยิ้มล่ะ
ระบายสี
พูดให้พอด้วยค่ะ
ระบายสีค่ะระบายสี
โอเค อ่าล้างให้ดีล้างให้ดี อ่าเอาน้ำลูบเอาน้ำลูบหน้านิดนึงเร็ว อ่า
อร่อยไหมคะ